สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถนะครับ เป็น Toyota นะครับ REVO 4 ประตูออโต้นะครับ ตัวนี้ตัวเตี้ยนะตัว Z Edition สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้รถปี 2021 นะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เราจะเดิมจากศูนย์เลยนะครับ เริ่มต้นจากไฟตัดไฟหน้าเดิมๆเลยนะครับผม กระจังหน้าโครเมียมนะครับผม นี่แม็กเดิมจากศูนย์เลยนะครับอลอยนะครับเดิมๆเลยนะครับอันนี้ ก่อนชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ นี่ Z Edition สวยงามมาก นี่4ประตูออโต้นะครับ หายากมากนะครับ ตัวนี้ปี 21 Z Edition นี่ สวยงามเลยนะครับ ด้านในนะครับนี่เลยครับเบาะกำมะหยี่นะครับ สวยงามมาก ภายในเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามจริง ๆ นะครับ อันนี้การันตีเลยนะครับ ว่าสวยจริง นี่ครับผมกุญแจนะครับ ครบนี่เกียร์ออโต้หน้าจอนะครับ ตัวนี้สวยงามไมล์ 13,500 กิโลเองนะครับ สวยงามมากเลย นี่สวยๆเลยนะครับ Toyota REVO นะครับ เครื่อง 2.4 Z Edition 4 ประตูเกียร์ออโต้ ปี 2021 นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้ขายอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ